การเมืองที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับ โดยเฉพาะการชุมนุมที่เกิดขึ้นตามจุดต่างๆ ก็มีการพูดถึงจนกลายเป็นกระแส โดยเฉพาะบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ส่งผลต่อการรับรู้ข้อมูลความเคลื่อนไหวมากขึ้น จนนำไปสู่ความเครียดตามมาได้นะครับ คุณอาคีระกิจธนโสภาผู้สื่อข่าวของเราไปขอคำแนะนำจากจิตแพทย์ คุณหมอแนะนำนะครับให้ติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างมีสติ ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ก็คือตอนแรกก็เครียดตอนตอนเด็กๆจะเครียดเพราะว่ามันแบบเป็นเป็นความรุนแรง
ว่าดูมากๆก็คงจะเครียดใช่ไหมคะ
เครียดนะคะ เพราะว่าผลกระทบในการทำงานในการเดินทางไปทำงาน
เครียดครับ เครียดครับ
เครียดเรื่องการเมืองอะ
การเสพข้อมูลความเคลื่อนไหวจากการชุมนุมทางการเมืองในขณะนี้ ทำให้คนไทยจำนวนหนึ่งที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเพื่อไม่ให้ตกข่าวอยู่ในภาวะกดดันและนำไปสู่ความเครียด โดยจิตแพทย์ระบุว่าอาการดังกล่าวเกิดขึ้นจากการเปิดรับข้อมูลโดยไม่ใช้วิจารณญาณในการรับสาร
การที่ข่าวคราวไปเร็วนี่ทำให้คนรับสื่อได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ซึ่งค่อนข้างมาก ซึ่งจะทำให้ สมองเราเนี่ยรับเรื่องอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็โอเคอาจจะมีเรื่องของการชักชวนกันไปชุมนุมไปประท้วงไปม็อบอะไรกันแล้วแต่เงี้ยซึ่งในม็อบเนี่ยก็จะมีเรื่องของจิตวิทยาของม็อบด้วย ซึ่งเขาก็จะทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะมารวมกลุ่มกันได้ยังไง สิ่งสำคัญของเขาก็คือทำให้มีการกระตุ้นอารมณ์ให้เกิดขึ้น เพื่อจะได้มีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระตุ้นอารมณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะรับได้มากน้อยขนาดไหน หรือว่าถูกกระตุ้นได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าถูกกระตุ้นมากในบางครั้งอารมณ์ก็อาจจะเตลิดเปิดเปิงไปได้เช่นเดียวกัน และอาจจะทำให้เกิดความเครียดได้เช่นเดียวกัน
ความเครียดที่เกิดขึ้นนับเป็นอาการทางจิตที่ส่งผลเสียกับทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ มักทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ ไมเกรน และความดันโลหิตที่ผิดปกติที่เป็นอยู่ได้มากขึ้น ในส่วนของสุขภาพจิต หากรับข้อมูลมากๆและเครียดสะสม อาจจะทำให้เกิดโรคซึมเศร้า และหากเกิดกับผู้ที่มีอาการทางจิตอยู่แล้ว อาจนำไปสู่ภาวะที่ควบคุมตนเองไม่ได้ ในท้ายที่สุด อาจเป็นสาเหตุที่นำไปสู่ความรุนแรงได้เช่นกัน
ที่เจอบางกลุ่มเนี่ยจะเป็นคนซึ่งมีการพูดคุยถกเถียงพูดเรื่องการเมืองกันเยอะแล้วต่างฝ่ายต่างก็คล้ายๆกับกระตุ้นอารมณ์ซึ่งกันและกัน เราก็จะเห็นบางรายเนี่ยนิดเดียวนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะมีอารมณ์พลุ่งพล่านบางคนก็ถึงขั้นด่าทอกันก็ยังมี
ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชจึงแนะนำวิธีการบริโภคข้อมูลข่าวสารการเมืองว่าควรรับฟังให้รอบด้านและใช้วิจารณญาณอย่างมากในการเลือกรับข้อมูลในระดับและระยะเวลาที่พอเหมาะ หากเริ่มมีอาการเครียดก็ควรรีบหาวิธีผ่อนคลาย เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเครียดมากเกินไปจนนำไปสู่โรคต่างๆได้
ไปเข้าใจว่าคนซึ่งน่ากลัวที่สุดคือกลุ่มที่เป็นโรคจิต แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ กลุ่มที่เป็นปัญหาเรื่องบุคลิกภาพหรือคนที่มีนิสัยชอบใช้ความรุนแรงทั้งหลายเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่น่ากลัวมากกว่านะครับ
วิธีการคลายเครียดมีหลากหลายวิธี แต่ละคนอาจจะต้องใช้วิธีที่แตกต่างกัน แต่สิ่งสำคัญ จิตแพทย์ขอให้บริโภคสื่ออย่างมีสติ รู้จักควบคุมอารมณ์ตนเอง เพราะข้อมูลบางอย่างอาจจะมีผลประโยชน์แอบแฝง หากเรามีภูมิคุ้มกันที่ดี เราก็จะไม่ต้องตกเป็นเหยื่อหรือเครื่องมือของใคร อาคิระ กิตนาโสภา NBT News Focus